ອໍ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ໃຫຍ່ເຈົ້າ.
ນີ້ຖອຍອອກມາແລ້ວ ຖອຍອອກມາ.
ນ້ອຍນະ ໄດ້ເປັນທິດพูดนี่นะ ວ່າຈະໂທຫາມຶງ ຈັນ ເທີໂທ.
ໄຂ່ທີ່ມັນກິນເຮົາໄປນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າຫຼາຍໜ່ວຍມັນແຕະໄປແລ້ວ ຍັງສອງໜ່ວຍຍັງບໍ່ແຕະນະ. ປີ້ງໃຫ້ມັນແຮມໆ ແລ້ວກໍໄປຟັກພີ່ນ້ອງ ກ້ອຍ. ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ ກ້ອຍງູເຫົ່າ ນີ້ເມນູເດັດມານີ້ ນີ້ຕົ້ມກະດູກ ມີສົມຜັກນຳ ຕົ້ມໄກ່ແຕ່ຄືນນີ້. ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເໝິດສຸຂະສຸຄົນໃນຍາມຄ່ຳໆ ພີ່ນ້ອງ. ພໍດີມາແຕ່ຈັບງູ ຕຽມງານຄຣິສມາດນະ ແຕ່ວ່າພໍດີມາຮອດເຮືອນ ແລ້ວກໍນ້ອງຊາຍໂທມາວ່າ ງູເຫົ່າໂກນ ຈັກເປັນງູ ກໍເລີຍໄດ້ໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດຊ່ວງນີ້ກໍ ໂອ້ ໜາວຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຮອດແສງແດດມື້ນີ້ນະ ຄຶ້ມໝົດມື້ເລີຍ. ນີ້ເບິ່ງເມກ ລົມແຮງ. ດຽວໄປຮອດບ່ອນງູຈັ່ງຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກແມ່ນງູໄປເລີຍ ດຽວໄປຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນ. ເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ. ໄປກັບຜູ້ຊາຍເດ້ສອງຄົນ. ມາຮອດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ງູພີ້ເລີ ງູເຫົ່າ ນີ້ງູສິງເຊີລະ ໃຫຍ່ແທ້.
ໂອ້ ໂກນນັ້ນລະ ຕາຫຶງລະ
ມັນຢູ່ໃນນີ້.
ເອີ ໂກນເດ້ ເອົາກູ
ມັນເງາະງ່າຍດອກ ມັນໂຄ້ງຢູ່ນີ້.
ຊິເລີ ອໍ ໂຕ
ມັນກໍເລີຍ
ນ້ອຍແມ່ ມັນກິນອີ່ມອັນນີ້ນະ.
ເຈົ້າກິນອີ່ມ ມັນເປັນອະໄລວະ?
ເອີ ມັນມີແນວກິນນະອັນນີ້ນະ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຢູ່ເລິກເຕີບເລີຍ. ກ້ອງຈະມີເຫັນໄປເລີຍ ເພາະມັນມືດເດ້.
ເດ້ ເຫັນແລ້ວ
ໂຄມຈະເຫັນນະ ມັນສ່ອງລົງໄປ. ມັນມາຕັ້ງແຕ່ເຊົ້ານີ້ໂຫ ງູນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ເຮັດ ເຂົາເຮັດໂຫ ພວກກໍແຕ່ໄປທິດແຫຼະ.
ເຮົາຮູ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ມັນຄາກະໂຕມັນ. ອໍ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ໃຫຍ່ເຈົ້າ.
นี่ถอยออกมาแล้วถอยออกมา
มันจะออกเลย
น้อยนะ
เดี๋ยว
เอาไหม
แล้วเป็นทิศพูดดีนะ
เออ
ว่าจะโทรหามึงจะ เธอโทรถามว่ามึงจะกินมั้งหัว
โอ้ยยามหนาวไป
ไปเลย
ยามหนาวนี่คอยอันนั้นไปเลย
เยอะ
แม่เจ้ามึงมาจะกูโทรหามึงแต่เช้า
ไปพูไปพูลูกไป พากูไป
ใจมึงมีมา
พากู
โอ้ยยังว่าแม่งู
เสียวๆนะ
โอ้ยยับไปพูดสิ้นยับไปพูด
เอาแบบ
ยับไปกับน้องนะเอิญนะน้องนั่น
นักงูไปเลย
นี่โหมันโหมันอยู่ข้างนอก
เอิญนะไปอยู่ตรงไอ้พุ่น อยู่ตรงไอ้พุ่น
พี่อยู่ทางกูโห
เอออยู่ทานแล้ว
เห็น
ไปอยู่พุ่น มักวิน
เอาแล้วนะเอาโห
ลงเตี้ย
นี่แต่ระวังนะ มันออกมาเลย
มันคือเฮิรนมันคือเทงกูเยอะ เอา
เออ
แห้งก็มันก็ไปซ้อนแล้วเนาะแห้งกู มันทางทำไมมันทางโหมันเป๋
ออกมา
กู
ที่เลือหูนะ
ลม เด้อทางคอพึ่งนะ
มีล้มไหม
ไปเอิญ เนอว่าเดี๋ยวนี้นะ
ก็มาว่านนี่ โอ้ยใหญ่เติบเลย
โอ้โหไหม
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ตัวคงเบเล่อยู่
ง่ายจังวะ
มีอะไรมันกิน เออ นี่เตเอามีดมาเด้อ พามาตัดหู
มันก้อยมันก้อย
เรากิน กินผู้เดียวกินเยอะๆไปแล้วกันนี่ผู้กินน้ำ
มันก้อยก็กิน แซ่บก้อย คือก้อยปลอมแซ่บกว่า โอ้มันคงจะไปเหรอ
มันกินไข่ เรียบร้อยพี่น้องมันกินไข่นะ ไข่อยู่ในท้องมัน
แมงไข่มันง่ายบ่
ว่าไข่
ไข่มันเองบ่จ๊ะ
ไข่มันเองจะเป็นหน่วยใหญ่ปะนะ
ง่าย
อ่ะมือวันนี้ คือว่าตัวใหญ่เด้อพี่น้อง มือเฮอลุง เฮ็ดโคนะ
โอ้ยแต่แม่เจ้ามามึงมาเอาโอ้ยโทรหามึงแต่เช้านี้พูน
มากิน เห็นแต่นั้นอยู่ ปะมันจน มือนะวันนี้ค้ำละ มาเอาเถิดเลยเลยกินบ่กินบ่นี่นะ
เอาก็จะเป็น
เออไปกินเลยเจ้าเฮ็ดนะเลยกินอย่างเชฟ
ก้อยกิน
เออ
ตัวเผา
คอยได้เฮ็ด
ก็
มันมีไข่ครับได้นะ
มันมีไข่พอ
ไข่ช่องน้อยคือ
แม่นไข่เป็ดนะไข่ไก่นะ
ไข่ไก่
โอ้โหมันกินไข่
เออ
อ๋อ พอดีแหละ
อย่าไปบีบแห้งแตะ
เออมันไปกินไข่เขาเนาะ
ตัดโหละ เดี๋ยวลุงเพิ่นเฮ็ด เพิ่นว่ากอยแซ่บว่ะเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดสู่กิน แต่ว่าเผาซะก่อนจะเอาไข่นะมีไข่
แล้วออกรถได้
และเผาแล้วก็ชวาเอา
ประเทศ
แตะเบิดละไข่นะ
ยังนะ
แสดงว่ามันกินหลายหน่วยแบบนี้เนาะ
โอ้ยมันเขาทางของจ้า
เดี๋ยวลุงเพิ่
ถามเจ้าของ
นสิก้อยนะ เ
เคยกินบ่กอยงู
พิ่นมา แต่บ้านพุ่นละมาพร้อมกันก็แต่เอาเข้ามาพุ่นพี่น้องเพิ่นมาแปลงรถจักรเพิ่นยังเส้นได้มือนะ โอ้โหไข่เป็ด
ใกล้
ไข่ไก่เนาะ เบิ่งมันเตะเกิดลายโน่เจอแล้วมันกินดี ยังทันเหงาดิ
ๆยังเนาะ มันบ่แตกมันบ่เน่าได้ไข่มัน
ขาวคักกันเลย ปิ้งเอาก่อนปะ
อืม
ปิ้งชำลาก่อน จังฟักนะ ไข่ที่มันกินเข้าไปนะพี่น้อย แต่ว่าหลายหน่วยมันเตะไปแล้วยังสองหน่วยยังบ่เตะนะ กินฮอตไข่ ปิ้งคือมันแฮมๆแล้วก็ไปฟักพี่น้อง ก้อย เดี๋ยวลองกินเบิ่งนะ เห็ดต้มเครื่องในมันเลย
ตับมันบ่นั่นคือเนื้อแท้
ตามมัน สีมันขาวเขาได้เด่น ขาวจั่วเลย
เราคือเดี๋ยวที่พูด
กิน
ใบเอาแต่สีมันปะกระดูกมันได้ใช่
โอ้ยหัก
แข็งพอเนาะ
แข็งก็ ต้มเฮ็ดน้ำชุด
ใบเอาแต่ซีนมันพี่น้องแล้วก็ฟักกอยคือแบบเดียวกับกอยกระป๋อมนั่นแหละ จะตายเดียวกันแล้ว พอแล้วเนาะ สุกไปหน่อย เครื่องในมัน ฟักแล้วเรียบร้อย มันขนาดนี้เนาะ เครื่องในมันจะซอยเส้น
เอ๊ะคือนิดนึง
มันไม่ได้
มันทอดได้อันนี้นะ
เออแม่นั่นแหละก็ต้มอย่างว่า
มันเป็นไข่ทอด
กินคนกินเนี้ย แนวกินมีก็มากิน ทอดไข่ มักขนาด
นุ่ม
เด้น่ะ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 เด้อเทิงเงินเขาโคนะเด้เด้อลุมเขาโคนะ
อ่ะกูย
โคยไปเลย
ก็เรียกว่าโอ้มันฮ้อนเลย
เมื่อกี้โคมนะนะภาษาลุมนะเออลุมเขาโคเออนะ
หอนเยอะมันจะ มักกินไข่ดาวแล้ว
ทอดไข่ดาวแบบประเทศไทย
ของโปรดเป็นไข่ดาว มักคักเมนูไข่ จานเตะ ชุบอ่ะ มาชุบไปเลย พอดีโน่
มาแบบ ดิบๆแน่นิดนึง
เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วก้อยงูเห่า นี่ เมนูเด็ดมานี่ นี่ต้มกระดูก มีสมผักน้ำ ต้มไก่แต่คืนนี่ มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะ เดี๋ยวลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง ที่โตยุ่งยาก ตัวนี้
อืมอืม อืมต้ม
กินมึงดู
บ่
มีตักของแซ่บอีก
อืมอืม น้ำต้มโดนมันยังมาจุ่มอยู่
มามาพี่น้องมา
จ้าง
พอดี แซ่บเนาะ
ดูอันเจ้า
ถือว่า ยังไม่หยัง
เอาน้ำส้มมาตัวปรุงบ่ คือตัวปรุงตัวข้าวไม่ปรุงแล้ว ลืม
คือเลย
อืม
เนี่ยเอาเนื้อไปเลย
เยอะ หาว่า ไม่คือมือ
ทางนั้น ไข่ดาว แทบ ของหมัก
หมักไขมัน
ลองดูนี่นะ
อืม
มามีจักอาหารแซ่บอีก
ไม่เยอะ
โอ้โห
กินรส อ่าแซ่บแล้วกัน กินน้ำมืด
บอกว่าฉันพี่น้องสองคนกิน
ลงกินซ้ำอีกมือ
เอาไว้เสียตัวไว้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มีอย่างไรพี่น้องขอมาขอบใจพี่น้องที่ให้กำลังใจ และติดตามรับชมตลอดเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย